ฮ่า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  ฮ่ามามาไปมามามา เบนมา สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดียัง เอฟ ซี แดนไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับเบนมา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  เบนมาไหม ขึ้นไม่ถูกท่าขึ้นบันไดด้วยนะเด้อ เปลี่ยนทำเลครับนี่ข้ามมาฝั่งนี้ ข้ามมาจากฝั่งนู้นนะครับนี่คนละ ข้ามแม่น้ำมูลมาแล้วครับมาฮ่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 า ฮ่ามา มามา ฮ่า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  มามา ฮ่ามา ตรงนั้นมันชันมันขึ้นบ่ได้ มาพี่มาพี่ มา มามา เย้ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เป็นอะไรที่สบายหูสบายตามากนะครับนี่ นี่กระท่อมตายายนู่นรถเราจอดอยู่นู่นนะครับนู่น มอเตอร์ไซค์ จอดไว้นู่นยังดีที่มีเรือนะครับนี่ ขออนุญาตเจ้าของเขาแล้วใจเจ้าของไม่อยู่นะครับนี่ เขาไม่ได้ล็อกกุญแจไว้ ก็เลยพายได้เอากล้วยมาให้นะครับนี่ กล้วยกล้วยกล้วย ได้มาเผื่อ มาให้ พอได้กินบ้างนะครับนี่ ไหนอยู่ไหนแล้วฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าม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 า เห็นไหม ยี่เนาะ มามา มา น้ำไม่ลึกนะครับน้ำบริเวณนี้ จะตื้นเป็นบางแห่งนะครับนี่ ต้องรู้จัก ที่ข้ามนะครับบริเวณนี้มาใหม่ๆไม่รู้นะครับว่าจะข้ามได้ยังไงน้ำบริเวณนี้ที่ไหนได้ ไม่ท่วมช้างนะครับเมื่อปีที่แล้วแล้วว่าจะข้ามมายังไงคิดในใจนะครับ ไปยืนอยู่ตรงกระท่อมตายายว่าจะคิดยังไงจะข้ามช้างได้ยังไง วิตกกังวลนะครับว่าจะข้ามได้ยังไงที่ไหนได้น้ำไม่ลึกนะครับ มามามา อยู่ไปอยู่มาไม่ลึก คนเดินข้ามสบาย ฝูงวัวยังไม่เห็นผ่านนะครับวันนี้ฝูงวัวยังไม่มานะครับบริเวณนี้ เป็นที่อีกที่หนึ่งที่วัวข้ามนะครับนี่ เป็นบางวันมามามา ลอยข้ามมานะครับนี่ ทางข้ามของวัวนะครับบริเวณที่จอดเรือเนี่ยมาไปนะมามา มาไอ้ใหญ่เบนมามาไหมไหมมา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  มาเฮ้ยเบนด้วยเฮ้ย มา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  เบนมามามา มาเบนมามามา มามา มามามา มามา มามามา มา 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 ไม่วาดกินหมดเงานี่ไม่ด้วยไหม มาเจ้าเท่าเนี่ย เราพี่ใหญ่ก่อนวาดยะยะยะ มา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  นั่งกลีลาอยู่นั่นเลยมา เนาะมา เดี๋ยวไม่วาดจัดการหมดเลยถอยวาด มามาเบนมา ถอยโอ้โหโห เบนมามา มามามา มามา ไม่วาดสปาหมด อีมากี่เลยเลยมามามาเออ เออ อีเนาะนี่กินทันไม่วาดมัน ดูอะดูอะนู่นดูอะ ไม่วาดเอาหมดนู่นดูอะ ดูอะนู่นนู่น นู่น ดูอะ นางจัดการหมดปะปะอีกบ้านนั้นเราเดินพวงจาอีกเหมือนกันฮะ โอ้โห เย้เนาะ มา มามา ไม่ทันไม่ว่านะครับเรื่องกินไปแล้วครับเปลี่ยนทำเลแล้วไปดูทำเลกัน ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับมาไปนะมา มา มา มามามา ไปกันเลยเฮ้ย ดูทำเลกันเฮ้ย เปลี่ยนอาหารการกินก่อนเฮ้ย นี่นะครับทำเล ฝั่งซ้ายมือนะครับนี่ ตรงไหนที่ไม่มียูคานะครับ มันยังสมบูรณ์ครับป่าบริเวณนี้ นกอาศัยอยู่เยอะมากครับมองด้วยตาเปล่า นี่ฝั่งซ้ายนะครับแต่บริเวณนี้ป่ายูคาเยอะนะครับเฮ้ย ตรงไหนยูคาเยอะเราก็ไม่ผูกนะครับเฮ้ย พูดแรงไม่ได้ครับ เดี๋ยวนกจะตื่นครับนกเยอะ อาหารการกิน จะหลากหลายนะครับฝั่งนี้มีกิ่งไม้ต้นกระหุงต้นอะไรเยอะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับไปดูกัน บน ช้างเลยนะครับนี่ บนหลังช้างแล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับมาดูกัน สังเกตด้านหน้านะครับ สังเกตด้านหน้านะครับ สังเกตนะครับ เป็นร้อยเป็นพันเลยนะครับ นกแตกตื่นแล้ว แตกตื่นแล้ว ดูครับแตกตื่นแล้ว โอ้ เยอะจริงๆครับ โอ้โหเดี๋ยวให้ดู ยืนบนหลังช้างก่อน วันนี้บริเวณนี้จะอุดมสมบูรณ์นะครับโอ้ โอ้ โอ้ ยังอุดมสมบูรณ์เยอะนะ หลักพันหรือไม่ก็หลักหมื่นนะครับ เยอะมาก นี่ครับยังอุดมสมบูรณ์นะครับนี่ ไปดูไปดูไปดู ยังไม่เสียงดังครับนี่ ยังไม่แตกตื่นนะครับเออ เออ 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 นี่นะครับต้นกระหงก็ยังไม่กินครับต้นกระหงเออ เออเถื่อมาเออ เห็นมั้ยไหม เออ นู่นครับนู่น เออ ดูครับนู่น นู่น ช้างยังตื่นนะครับ ดูพี่ใหญ่เราชูงวงครับ พี่ใหญ่ชูงวงใส่ครับ สูงขาสูง สูง โอ้โห ดูอาการครับนกเยอะ พี่ใหญ่ก็ไม่ว่าไม่เคยเห็นเฮ้ยมา มาเฮ้ย เฮ้ย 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 ดูครับมาดู โอ้ เยอะจริงครับปีนี้ เป็นร้อยเป็นพันจริงๆนะครับ อาหารการกิน ดูครับดู ดู มาทำรังอยู่เยอะมากนะครับนี่ ปีนี้นกนี้มาเยอะนะครับทำรัง เต็มต้นนะครับ ปรากฏการณ์ปีที่แล้วไม่มีนะครับปีที่แล้วนี่ ปีนี้นี่เต็มต้นครับทำรัง ทำรังเยอะจริงๆนะครับ ทำรังเยอะมากนะครับ น่าจะหนีหนาวนกนกพวกนี้จะหนีหนาวมานะครับนี่ เยอะจริงๆนะครับดู อาหารช้างก็เยอะอยู่ด้วยกันทีนี้ สรรพสัตว์บนโลกนี้ต้องอาศัยอยู่ร่วมกันนะครับนี่ ไม่ว่าอะไรทั้งนั้นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างอยู่นะครับ อาหารช้างนะครับ สบายสบายเต็มเลยครับอาหาร นี่ต้นกระหุงครับ วันนี้มาเปลี่ยนรสชาตินะครับ ตรงไหนเราจะรู้แหล่งนะครับเราจะรู้แหล่ง ว่าตรงไหนมีต้นอะไรต้นอะไรเปลี่ยนสับเปลี่ยนหมุนเวียนครับนี่ เครือขี้ไก่ก็มีนะครับนี่นี่ นี่ครับนี่ เยอะนะครับนี่นี่ เลือกกินนะครับนี่ช้างจะกินดีนะครับนี่ เฮ้ย เลือกเอาเลยครับตามสบายบุฟเฟ่ เออบุฟเฟ่เลยครับ สบายสบาย อยู่เงียบเงียบครับสบายสบาย นี่แหละครับอยู่กับธรรมชาติ สบายชิวๆต้องเข้าอกเข้าใจเขา มา มาเวลามา มา มา นั่นนะครับต้นใหญ่ก็มีนู่นมามา มามันต้องอยู่จากแหล่งอาหารครับมาสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปมา ถ้ามีหญ้า อะไรหลายอย่างเออเว้นไปหญ้าเยอะเลย ข้างในนี่มีหนองน้ำนะครับนี่ด้านในนี่เออเว้นนะมามา เว้นเลย มาไหม เออ อีเออ เออหากินหญ้ามีน้ำอยู่นั่นเออ ปีที่แล้วเราก็มาผูกนะครับนี่ เออฮอฮอไปแล้วครับไปแล้ว ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มอบให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับนี่แหละครับวิถีชีวิต ที่ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ไม่ว่าไม่เคยแตกตื่นเหมือนกันครับช้างไม่เคยเห็นนกเยอะนะครับนี่ โอ้ยเดินยีราไหม ยะ ปีนี้เจอเยอะนะครับนี่ ไปแล้วครับต้องอาศัยซึ่งกันและกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ